คลิปนี้เราพาทุกคนมานั่งเครื่องบินของสายการบิน China Eastern จากกรุงเทพไปเซี่ยงไฮ้
เพียวแล้วก็มีนายกนะครับรับกันไปครับ
โดยวันนี้ flight ที่เราขึ้นนั้นเป็น flight ตอนตีสองกว่า
ครับรับกันไป
และจะไปถึงเซี่ยงไฮ้ตอนเจ็ดโมงเช้า
คนละสองใบ โอเคครับ
โดยพวกเรานัดเจอกันที่สนามบินสุวรรณภูมิตอนประมาณสามทุ่ม เป้าหมายในการมาเยือนเมืองจีนของเราในครั้งนี้คือการไปเยือนโรงงานผู้ผลิตหัวรถจักรรถไฟไทย ซี เอส อาร์ และ คิว เอส วาย ที่ ซี อาร์ ซี ชีชุเยน เมื่อเช็คอินและผ่านกระบวนการตมเรียบร้อยแล้ว เราก็มาขึ้นเครื่องกันครับ โดย flight ในวันนี้ใช้เครื่อง Airbus เอ สามสามศูนย์ ซึ่งเป็นลำที่มีระบบหน้าจอความบันเทิงต่างๆ มีเพลงให้ฟังและมีหนังให้ดูตลอดระยะเวลา สี่ ชั่วโมงกว่าๆที่อยู่บนเครื่อง ใน flight นี้ก็มีเสิร์ฟอาหารซึ่งเราเลือกเป็นเมนูข้าวผัดนะครับ รสชาติใช้ได้เลยทีเดียว จากนั้นพอหลับต่อไปได้แป๊บนึงก็เจอหลุมอากาศซะใหญ่เลย ทำเอาเราตื่นขึ้นมาชมพระอาทิตย์ตอนเช้าทันพอดี จากนั้นไม่นานเครื่องก็ลดระดับลงที่สนามบินผู่ตงที่เซี่ยงไฮ้ โดยหลังจากลงเครื่องบินแล้วเราจำเป็นจะต้องผ่านกระบวนการตรวจคนเข้าเมืองต่างๆ จากนั้นก็เริ่มออกเดินทางไปยังสถานีรถไฟซ่างไห่หงเฉียว เพื่อเดินทางไปยังเมืองฉางโจวเพื่อเยี่ยมชมโรงงาน ซี อาร์ ซี ชีชุเยน
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า
บ้านเกิด ของหัวรถจักรซีเอสอาร์และ
And yes, I am now at the birthplace of this locomotive at C R C Qishuyan.
คิว เอส วายของไทย นั่นเอง ใครที่สนใจสามารถดูคลิปเต็มได้ที่หน้าช่องของเราเลยนะครับ
เรียวแฟน ให้รถไฟเป็นมาก